Hey guys, welcome to my channel. How you doing, guys? สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ เป็นจั่งใดกันเนาะ สำบายดีกันบ่ มื้อนี้เด้อค่ะ ไป Costco มาเนาะ Costco Store ก็ไปได้กระดูกหมูอ่อนมาเด้อค่ะ แพ็คหนึ่ง แล้วก็ไปได้มาม่ามาลองกินนะคะ เห็นเขามาใหม่ 12 เหรียญ ก็ว่าจะลองกินเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ ก็เลยไปเก็บผักในสวนมานะคะ เก็บคะน้ามา แล้วก็ผักชีลาว ผักชีอันนี้เนาะ แล้วก็ต้นหอมเด้อค่ะ I cut kale from my garden and then dill, spring onion กับไอ้ pork, ไอ้ cereal and noodle. ไอ้ตัวนี้นะคะ ไปได้มาเนาะ ก็สองกล่องพุ้นเด้อค่ะ ไอ้สองกล่องนี่ 6 เหรียญนะคะ แต่ว่าเฮาไปซื้ออยู่อีกตลาดหนึ่งเนาะ กล่องเดียว 7 เหรียญนะคะ Costco เพิ่นก็สิดีอยู่จั่งซี้นะคะ แล้วก็ไปเติมน้ำมันนำเนาะ ไอ้ก็เลยไปได้ของจากไอ้ Costco มานะคะ ก็เก็บผักมา สิมาต้มกินกับมาม่าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง มีเรื่องสิเล่าให้ฟังเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง คันพวกเจ้าเนาะ ไปเจอ บ่ว่าแม่ญิงหรือแม่ชาย ที่ว่าเพิ่นไปเลือกหมูอยู่จั่งซี้ หรือไปเลือกของอิหยังก็แล้วแต่จั่งซี้ แล้วเจ้าอะต่อคิวที่จะไปซื้อจั่งซี้แหม อันเดียวกันอะ สมมุติว่าเพิ่นไปซื้อหมูแม่นบ่ แล้วทีเนี้ย ถ้าพวกเจ้าไปเห็นเพิ่นเฮ็ดลักษณะจั่งซี้ เจ้าสิมีความรู้สึกจั่งใด เจ้าอยากสิได้บ่ เจ้าอยากสิซื้อบ่ สิเล่าให้ฟังเด้อค่ะ ข้อยไป Costco นั่นแหละ แล้วทีเนี้ยข้อยจะไปซื้อเนื้อหมู แล้วข้อยเห็นกระดูกหมูมันอ่อนเนาะ ข้อยก็เลยหยิบมา แล้วข้อยก็ต่อคิวอะเนาะ สิซื้อเนื้อหมูที่ว่ามันติดมันน่ะแหม แล้วพ่อใหญ่แม่ใหญ่อะ เพิ่นมาจากเวียดนามนะคะ ได้ยินภาษาเพิ่นเว้าเนาะ ก็ว่าเพิ่นต้องเวียดนามแน่ละ เพราะว่าช่อง YouTube ที่เฮาตามอะ เฮาก็ตามคนเวียดนามจั่งซี้แหม ภาษาที่เพิ่นคุยกัน เฮาก็พอจะรู้ว่าเป็นเวียดนามนะ แล้วในการซื้อของเพิ่นเนี่ย ซื้อยากซื้อช้าขนาดนั้นอีหลีติ สิเล่าให้ฟังเด้อค่ะ เพิ่นไปซื้อหมูอะ ที่ว่ามันติดมันหน่อยๆ อะเนาะ ข้างๆ หมูสามชั้น ข้างๆ กระดูกหมู แต่ว่าไอ้หมูติดมันอะ มันอยู่ตรงกลางนะ เพิ่นก็ยืนขวางกันเลยสองคนจั่งซี้แหม เพิ่นบ่ให้ผู้ใดเข้า แล้วทีเนี้ย ผู้ผัวน่ะก็ยกถาดน่ะไปให้เมีย มีกี่ถาดน่ะ ผัวยกไปให้หมดนะ ยกสลับเปลี่ยนให้เมีย แล้วเมียก็จิกค่ะ จิกอยู่จั่งซี้พ่อแม่พี่น้อง จิกเนื้อหมูอยู่จั่งซี้น่ะ จิกอยู่จั่งซี้ แล้วก็หักเท หักถาดน่ะ ข้างๆ น่ะ หักเหมือนเป็นสัญลักษณ์ว่า อันนี้ฉันเบิ่งแล้วจั่งซี้แหม อันนี้ฉันเลือก ฉันเลือกแล้ว ฉันบ่เอา แหม หักถาดจนแตกหมดทั้งสี่อัน ข้อยมีความรู้สึกว่า ห่าขัวมึงเอ้ย มึงอย่าเลือกจนหมดเด้อ มึงอย่าหักถาดจนหมดเลย สรุปแล้ว หักถาดจนหมดพ่อแม่พี่น้อง หมูเขาวางไว้อยู่สามแถวแม่นบ่ แถวละสอง แถวละสอง คือแบบว่าเขาวางไว้สามแถวแม่นบ่ ก็สิมีอีกเทหนึ่งวางอยู่ข้างเทิงใช่ไหม ผัวเอามาให้เมียเบิ่งจนหมด เมียก็จิกค่ะ จิกเนื้อหมูจั่งซี้แหม ทั้งๆ ที่มันสด มันบ่ได้เน่าอีหยังเลยเด้พ่อแม่พี่น้อง วันที่อะ ก็วันที่ส่ำ วันที่ส่ำเนี่ย เห็นบ่ วันที่ส่ำเนี่ยนะ คือออกมาใหม่หมดเลย ไอ้พวกเพิ่นก็จิก จิกหมู คันเกิดว่า ไอ้มันสามารถที่จะดึงพลาสติกออกมาได้อะเนาะ เพิ่นก็คงจะเอาหมูขึ้นมากัดกินล่ะ ข้อยว่านะคะ โอ้ย ข้อยละคันแข้ว ข้อยละมัน แล้วข้อยก็ยืนรอ ยืนรอ แล้วก็ตาเสือกมองไปเห็น แล้วผู้ผัวนั่นก็หันมาเบิ่งเฮา หันมาเบิ่งเฮา ก็บ่ได้ไอ้นี่ได้ว่า เออ ฉันจะตั้งฟ้าวเลือก แล้วมีคนต่อคิวอยู่ข้างหลังจั่งซี้แหม บ่ กูบ่สนใจ กูบ่สนใจ มึงรอได้มึงก็รอ มึงรอบ่ได้ก็เรื่องของมึง ประมาณเนี้ยแหม จิก เมียก็จิกอยู่จั่งซี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง จิกเนื้อหมูแหม จิกเนื้อหมูขึ้นมา นึกในใจ โอ้ย ห่าขัวมึงเอ้ย คันเกิดว่าดึงพลาสติกขึ้นมาได้ ไอ้ มึงคงสิเอาหมูขึ้นไปกัดกินแล้วเนาะ ว่าสดบ่สดเนาะ ทั้งๆ ที่ก็เห็นอยู่ว่ามันสด ทั้งๆ ที่ก็เห็นอยู่ว่าวันที่น่ะ มันออกมาเป็นวันที่ 14 เดือน 5 2023 มื้อนี้ แล้วเป็นหยังคือจั่งแบบเฮ็ดน่าเกลียดมาก หักถาด หักเททุกอันใด หักเททุกสี่มุมอะ หักทุกอันเลย มีวางอยู่นั่นน่ะ ข้อยเห็นมันวางอยู่นั่นน่ะ ไอ้ เดี๋ยว หนึ่ง สอง สอง สี่ หก แปด 10 12 14 16 มันมีอยู่ 17 อันนะคะ มันมีอยู่ 17 เทเนาะ ผู้นางน่ะ หักเทจนหมด ข้อยไปเห็นแล้วข้อยแบบ ถึงตาข้อยเนาะ โอ้ กูบ่เอาแม่มึงดอก หักเทจนหมดน่ะพ่อแม่พี่น้อง นึกในใจแบบ อู้ พ่อใหญ่อันนี้ก็งึดเนาะ ไอ้ จะย้อนมันสิอยู่นำกันได้ เลือกอีหยังกะด้อกะเดื้อ ทั้งๆ ที่วันที่ออกมาวันที่เท่าเนี่ย วันที่ออกมาวันที่ 14 เนี่ย เวลา 8 โมงเช้าเนี่ย มันสดอยู่แล้ว จิกเข้าไปค่ะ จิกเข้าไป จนพลาสติกนี่เป็นฮอยนิ้วเพิ่นน่ะแหม ไอ้อยู่ข้างเทิงเนี่ย อยู่ตรงเนี่ย เป็นฮอยนิ้วเพิ่นน่ะแหม โอ้ คันเพิ่นดึงกาออกได้ เพิ่นดึงไอ้พลาสติกออกได้นี่ เพิ่นคงสิเฮ็ดนะคะ คงสิเอาขึ้นมากัดว่ามันสดบ่ มันสดบ่ จั่งซี้แหม ข่อยละหมั่น ข่อยละอยากเดินไปแล้วเอามือตบหัวทั้งผัวทั้งเมียน่ะแหม ว่ามึงเฮ็ดอีหยังอยู่ ไอ้เธอคือเฮ็ดน่าเกลียดกันแท้นะคะ โอ้ ข่อยละหมั่นไส้ คันแข้วหลายพ่อแม่พี่น้อง ดราม่าแน่นะคะ คันพวกเจ้าไปเห็นลักษณะจั่งซี้ พวกเจ้าจะซื้อต่อบ่ พวกเจ้าจะไปหยิบเอามาใส่ตะกร้าเจ้าของบ่ ข่อยบ่กล้าหยิบเลยเด้อค่ะ ข่อยเห็นแล้วแบบหักถาดทุกอันอะ ทุกอันเลยที่วางอยู่ตรงนั้นอะ 17 อันอะ หักถาดหมดทุกเลยทุกอันอะ แล้วแบบ ฉันก็นับค่ะ ฉันก็จับมาเบิ่งแล้วฉันก็ โอ้โห หักถาดหมดทุกอัน แล้วเป็นฮอยนิ้วนะคะ เป็นฮอยนิ้วจิกอะ ฮอยนิ้วจิกพลาสติกอะแหม เป็นฮอยนิ้วหมดทุกอัน ลาวเฮ็ดได้จั่งใด ข่อย โอ้ย กูบ่เอาดอกนะ บ่อยากได้ ฉันเอากระดูกอ่อนดีกว่า ฉันเอากระดูกอ่อนดีกว่า โอ้ แบบ ฉันเห็นแล้วแบบว่าฉันรับบ่ได้ ไอ้ เฮ็ดหยังน่าเกลียดคักแท้ เฮ็ดหยังแบบโพดโพบักโม่บักแตงคักแท้ ฉันรับบ่ได้นะคะ บ่ได้เล่าให้ผัวฟังเด้ ผัวลืมโทรศัพท์ในรถ ผัวเดินไปเอาโทรศัพท์ในรถ บ่ได้เล่าให้ผัวฟัง ไอ้ แบบ เนาะ มันทุเรศอะ เห็นแล้วแบบทุเรศหูทุเรศตาใช่ไหม ไอ้เฮาก็ยืนเท้าสะแอวรอใช่ไหม คือมันนานเนาะ ช่วงที่ผัวเฮาเดินไปเอาโทรศัพท์อะ ประมาณ 5 ถึง 10 นาที ไอ้เฮาก็เท้าสะแอวรอ ไอ้เพิ่นก็พากันจิกหมูอยู่นั่นล่ะค่ะ นะ ไอ้ฉันก็สิเว้าอยู่ว่า ไอ้ ฉันต้องรอ ฉันต้องรอกี่นาที พวกเธอเฮ็ดแบบเนี้ย พวกเธอเฮ็ดน่าเกลียดมากเลยนะ ไอ้เฮาก็เท้าสะแอว เฮาก็เริ่มโมโหแล้วเนาะ คือแบบเธอเฮ็ดอีหยังกัน เขาก็มองเด้ ไอ้ผู้เมียน่ะหันมาเจอเฮาเท้าสะเอว ผู้ผัวน่ะเห็นแล้ว แต่ผู้ผัวบ่ปาก ผู้เมียน่ะหันมาเห็นเฮาเท้าสะเอว ผู้เมียฟ้าวแตะไหล่ผัว ตบไหล่ผัว ไป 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 ประมาณนี้นะ แล้วก็สุดท้ายแล้ว ได้ไอ้หมูที่แบบ ที่ราคาถูกนะคะ ที่มันเป็นเส้นๆ เส้นน้อยๆ นะคะ เหมือนเศษอะ ประมาณนั้นอะ ราคาแบบเหมือนกับแบบว่าเขาตัดเหลือเศษแล้วเขาก็เอามาวาง ตัดเหลือเศษแล้วเขาก็เอามาวางใช่ไหม นึกในใจ พวกเจ้าคือจั่งบ่ซื้อ บ่เอาเนื้อหมูที่มันแบบว่าเป็นเนื้อเต็มๆจั่งซี้แหม เป็นเนื้อสวยๆเต็มๆจั่งซี้แหม ราคาอาจจะห่างกันแค่ 2 เหรียญจั่งซี้แหม แต่คุณได้เต็มถาด คุณเอาไปแค่แหว่งถาดหน่อยเดียวแบบ โอ้ น่าเกลียดนะคะ ถึงย้อนแล้วมันถึงเลือกหลาย เลือกหลายผัดได้อันบ่ดีนะคะ ไอ้ผู้เมียน่ะเห็นเฮาเท้าสะเอว คือแบบว่า เขาน่าจะรู้เซนส์ของผู้หญิงนำกันนะว่า ฉันน่ะรออยู่ประมาณนี้นะ พอฉันไปเจอแล้ว ว้าย เป็นแต่ฮอยนิ้วจิกนะคะ นิ้วจิกตามหมูนะคะ ตามเนื้อหมูนะคะ แล้วก็ถาดนะคะ อันใดที่เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็สิหักเท หักถาดสี่มุมสี่ด้านนะคะ ว้าย ฉันบ่เอาแล้ว คันพวกเจ้าเห็นเนี่ย พวกเจ้าสิเอาบ่ ถึงสิเป็นวันใหม่ก็ซ่าง ถึงสิเป็นวันที่ใหม่ก็ซ่าง แต่แม่ใหญ่นั่นเพิ่นเฮ็ดไว้นะคะ ฉันก็เลือกคือกันเด้อค่ะ แต่ฉันบ่ได้เลือกลักษณะแบบคุณนะคะ ฉันมองแค่ว่าวันที่นะ ราคา แล้วก็เวลาเขาลงตอนใดแค่นั้นเอง วันหมดอายุตอนใดแค่นั้นเอง โอ้ย ฉันละหนหวย ฉันละอยากหยุมหัวคัก อยากเดินไปตบหัวทั้งผัวทั้งเมียนะ แต่ฉันเฮ็ดบ่ได้ ฉันย้านโดนจับนะคะ มาเล่าให้ฟังซื่อๆ พ่อแม่พี่น้อง ข้อยละหนหวย โอเคค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้อาจจะดราม่าแหน่จักหน่อยเนาะ ถามความรู้สึกของพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ คันพวกเจ้าเจอลักษณะแบบเนี้ย พวกเจ้ามีความรู้สึกจั่งใดนะคะ สิดราม่าคือข้อยบ่ แน่ ข้อยละอยากหยุมหัวนะคะ ไปแล้วเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบายจ้า